ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับเวลาขณะนี้ก็นะครับ สิบห้านาฬิกานะครับห้าสิบ เจ็ดนาทีนะครับตอนนี้ก็มาอยู่กับช่องหมวดฟื้นนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำห้องส้วมนะครับ นี่นะครับห้องน้ำห้องส้วม อันนี้ก็จะเป็น สวนหย่อมนะครับ นี่คือสวนหย่อม นี่คือสวนหย่อมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น โดมนะครับ ก็จะมีดอกไม้นะครับธูปเทียน นะครับแล้วก็ บายสี นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น นะครับลาน นะครับทางด้าน ทิศ ตะวัน ออกนะครับของ ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับอันนี้ก็จะเป็นลาน นะครับ สำหรับนางลำนะครับขอ พรนะครับแก้บน ต่างๆนะครับมีทั้ง นะครับนั่งร้านนะครับสำหรับวาง บายสีวาง เครื่อง นะครับ เครื่องบูชาต่างๆนะครับไม่ว่าจะผลไม้ดอกไม้นี่นะครับ ที่มองเห็นนะครับอันนี้ก็จะเป็นองค์ปู่ปาริจิตนาคราช ถัดมาก็จะเป็น ศาลาธิดา เศรษฐีนะครับ อันนี้หลังที่หนึ่งนะครับ ศาลาธิดาเศรษฐี อันนี้ศาลา ธิดาเศรษฐีหลังที่สองนะครับ นี่ก็เป็นศาลา ธิดาเศรษฐี หลังที่สาม นี่ก็จะเป็น นะครับศาลา ธิดาเศรษฐี อันนี้ครับ หลังที่ สี่นะครับหลังสีเหลือง นะครับเราจะเอามาไว้อยู่ที่ นะครับกลาง สวนหย่อมนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ต่อไปก็จะเป็น ศาลา ทรงไทยนะครับ ที่ประดิษฐาน องค์ปู่ปาริจิตจำลองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นศาลาทรงไทย อันนี้ก็จะเป็นของ เรียกทรัพย์นะครับ ตีครั้งหนึ่ง เงินไหลนองนะครับ ตีครั้งที่สอง ทองไหลมาตีครั้งที่สามเศรษฐีร้อยล้านนี่นะครับคือของ แล้วก็มาต่อไปนะครับก็จะเป็น นะครับสำรวจอยู่ ด้านนี้ก็จะเป็น แม่ย่านะครับโสระพีโสระพานะครับ ถัดมาก็จะเป็น พ่อปู่ ยศสุวรรณนาคานะครับ อันนั้นก็จะเป็นพ่อปู่ยศสุวรรณนาคานะครับ อันนี้ก็จะเป็น นะครับที่นำมาถวายมาบูชานะครับ มีบนอะไรไว้ก็เอานั้นมา แก้บนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น นะครับร้านกาแฟนะครับ ร้านกาแฟ ด้านนี้ก็จะเป็น นะครับเทปูนนะครับเราก็ทำเป็นลาน นี่นะครับกำลัง กำลังทำการ เทปูนนะครับตรงนี้ นี่นะครับ ก็คงเหลืออีกไม่มากนะครับก็คงจะเสร็จ ตรงนี้ก็ได้ นะครับสองร้อยห้าสิบตาราง เมตรแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็น บริเวณด้านหน้านะครับองค์ปู่ปาริจิตนาคราช ด้านข้างๆนะครับริมทาง อันนี้ก็จะเป็น ถนนนะครับถนน ออกไปสู่ทางหลวงชนบทนะครับสนสี่ศูนย์ หกแปดนะครับก็ออกไป นี่ก็จะเป็นศาลานะครับ บัวชมพู นะครับนั่งพักผ่อนหย่อนใจนั่งหลบ แดดหลบลมนะครับหลบฝน อันนี้ก็จะเป็นศาลา พลอยชมพูนะครับ โอ้ศาลาเพชรชมพูนะครับ นี่เพชรชมพู หลังที่สอง หลังที่สามก็จะเป็นพลอยชมพูนะครับ ก็อยู่ตรงด้านทางทิศ เหนือนะครับของ หอพระนะครับหรือ ศาลาหอพระ นี่นะครับ สำหรับองค์พระพุทธรูปนะครับ องค์ใหญ่นะครับองค์ใหญ่ก็จะเป็น พระพุทธรูปนะครับปาง ประทานพร องค์ที่สองนะครับก็จะเป็นนี้นะครับที่มองเห็น ก็เป็นพระพุทธรูปนะครับปาง ปราบมาร ด้านนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปปางนั่งสมาธินะครับสีขาว ตรงกลางนะครับถัด ตั้งแต่องค์ดำมาก็จะเป็นพระพุทธรูป ปางนะครับพระมหาจักรพรรดิ ต่อมาก็เป็นพระแก้วมรกตนะครับ ปางนั่งสมาธินะครับ อันนี้ก็จะเป็นหอพระนะครับเราก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับฝากผลิตภัณฑ์ของเครื่องหมาย ที พี กินไม่ว่าจะเป็น ที พี Coffee ที พี โกโก้ซีบัคทอนพัดเวต้าโคแคนเจลอาบน้ำเจลล้างหน้า ครีมบำรุงผิวหน้า ที พี สกินเซรั่มครีมกันแดดสบู่ฮันนี่โซป สามารถสั่งซื้อสั่งหาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ห้า ห้า สอง หก หก ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ สี่และศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สอง สี่ สี่ ห้า แปดนะครับในนาม ช่องหมวดฟื้นเดอร์นะครับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามช่องหมวดฟื้นเดอร์ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ